สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้จะพามาดูแมงกะบี้เปลี่ยนล้อรถไถเนาะ
ใช่ครับ
ล้อรถไถเปลี่ยนเป็นอะไรนะ
เปลี่ยนเป็นล้อยาง
เปลี่ยนเป็นล้อยาง ทำเองนะคะ แมงกะบี้จะทำเองเนาะ
ทำด้วยไทยนะครับ
มาดูนะคะมันจะออกมาแบบไหนนะคะ
แบบนี้
ไม่ใช่ว่าวิ่งแล้วดุมหลุดนะคะเพื่อนๆมาดูนะคะ ดูดิว่าดุมมันจะหลุดไหม
ไม่รูด ไม่รูด
<laughs>
อันนี้ผมเอาน้ำมันหยอดก่อนนะเพราะว่ามันเป็นสนิมเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SS Studio นะคะ นะคะ ตอนนี้มาดูแมงกะบี้ทำเปลี่ยนล้อยางนะคะทุกคน ก่อนอื่นก่อนจะเปลี่ยนล้อยางก็จะไขน็อตนะคะ เอา
ได้แล้ว
ตีนเหล็กออกก่อนนะคะ
เปลี่ยนล้อยาง
แล้วก็จะนำล้อยางนะคะ
ปึ๊บ
เหรอ
ใส่
ใส่น็อตนะ
เปลี่ยนจากล้อตะขาบ
ครับ
จากล้อตะขาบมาเป็นล้อยาง
ถ้าไปบอก
ได้อย่าหวานมากมันจะน้ำตาล
มาที่มียา
ขันขึ้นอีกทีนึง เพราะว่าเกลียวมันสนิม เกลียวสนิมมันไม่ค่อยออก น็อตมันไม่ได้ขายนาน
ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี
แถวไหนเนาะกกอกไหม
<laughs>
กกอกเปล่านะ
เสียงอะไรอะปุ้มปุ้มปุ้ม
พัดมา
จุดทำไมอะ
ปีใหม่
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เป็นกระบี้มั่นใจหรือเปล่าเนี่ยเปลี่ยนล้อเนี่ย
ควันหลงเหรอ
มั่นใจสิครับ
ไม่ใช่พาเพื่อ หลายๆช่องไปกระดอนกระดอนอีกนะ
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
เดี๋ยวเนาะ
อึ๊บ เออจะออกแล้ว จะออกแล้ว ลุ้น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 
ยายโชยมาดิยายโชย5 นาทีเองยายโชยอะ
เพิ่งโหลดเลย โหลดที่นาก็ได้
เอาอีกเครื่องนึงมาขายก็ได้ ได้
กลิ่นหอมลุ่มเลยพริกแกงตำเองด้วยเนาะ ปกติปลายฟ้าจะซื้อเอาเนาะพริกแกงอันนี้ไม่ได้กิน ไม่ได้กินตำเองเนาะโอ้โหหอมลุ่มเลย
ฉันไม่ค่อยซื้อเขาล็อกตำเอง
อืม
ตำให้เนียนมันจะออก นั่น
อืม เนียนแล้วน่ะ ตำไว้งั้นแหละเผื่อจะแกงอะไรเหรอ
จ้ะ
อืม
ลูกหมาก็ได้ นั่นเลย
อืม
แกงปลาแกง หมูก็ไม่ค่อยกินแล้วเขา
อืม
แต่ก็ซื้อมา
หอมมะกรูด
เมื่อวานก็ทอดบอกบ่อย
อืม
ก็ตำ
ใส่เสร็จแล้วยังอีกล้อหนึ่ง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแมงกะบี้
จะไปตำพริกแกงพรุ่งนี้
ประกอบล้อต่อนะคะ
เอาไปสิแบ่งไป ฮะ เอาไปทำกับข้าว ทำไมไม่ โอ้กินมะกรูดเข้าจมูก
โหล้อสีทองเลยเนาะ
อันนี้ไม่ถึง5 นาทีถอด
ใช่
เหรอ
เออ
แล้วใส่น้ำมันไปแล้วไงมันก็เลย
น็อตยังใหม่อยู่เลย
ไม่มันไม่กัดหรอก
อ่ะกลิ้งกิ้งมากกิ้งมาก
อ๋อสงสัยอันนี้น็อตอันนี้เขาใส่มาใหม่ๆป่ะเนี่ย
ใช่ถ้าน็อตยังใหม่อยู่
เออเขาใส่มาใหม่ๆ
แต่ฝั่งโน้นหนิมมากเลย
น่าจะใส่มาใหม่ๆ
เดี๋ยวยายโชว์ เออมันหลายตัวเนาะ
วันนี้ก็จะเป็นบุญวาสนาของปลายฟ้าได้ขี่รถอีแต๊กนะคะ ขี่รถอีแต๊ก ไม่เคยขี่นะคะ
ไม่เคยขี่ผีเลย
<laughs> ไม่เคยขี่ ลืมกด
วันนี้จะไปไหนคะ
อ๋อ
พ่อก็พาไปเที่ยวนั่งรถ
นั่งรถชมวิว นั่งรถชมวิว
นั่งรถชมวิว
เสียงดังหน่อย
เพลงถ่ายเครื่องรถสิลูก ดูได้นะ
พยายามทำมือให้นิ่งที่สุด
ป้าที่บ้านทำไมเป็นกลมๆกันแล้ว
ย่ายิ้มยิ้ม จะถ่ายรูปหนึ่ง สอง
เออเออ
หนึ่งสอง โอเค
เสื้อกันหนาวไม่เอามา
โอ้เย็นมากเย็นนี่ก็ติดแอร์ติดแอร์ไม่เย็น
เย็นเหรอ
เย็นมาก
ไม่เย็น
ย่าโจบอกเย็น
แล้วเปิดประทุน